สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำน้ำหมักนะคะ ไว้ฉีดไล่เพลี้ยแมลงนะคะ จากยาเส้นนะคะ เราเตรียมน้ำมานะคะ1ลิตรหรือเพื่อนๆจะเตรียมใส่ขวดมาก็ได้นะคะ1ลิตรนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำเปล่า1ลิตรแล้วเราจะใช้ยาเส้นนะคะห่อละ15บาทแบบนี้นะคะ ประมาณ2ห่อนะคะ ลงในน้ำ1ลิตรนะคะ ใส่ไปในน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ประมาณ2ห่อเนาะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยซื้อแถวบ้านเรานะคะยาสูบหรือยาเส้นที่เขาใช้สูบ มวนใบจากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการนะคะคนนะคะให้เข้ากันในน้ำแช่ไว้นะคะ แบบนี้นะ ประมาณ1คืนนะคะสำหรับสูตรน้ำยาเส้นอย่างเดียวนะคะ แช่ไว้1คืนหาใส่กรอกภาชนะอะไรเก็บไว้ก็ได้นะคะ ประมาณ1คืนนะคะ แช่ไว้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วเวลาเพื่อนๆจะนำมาใช้เนาะก็จะกรองเอาแต่น้ำค่ะเก็บไว้นะคะพอหมักแล้ว1คืนเราก็กรองน้ำยาเส้นนะคะ เก็บไว้นะคะ นี่จะมีตัวอย่างที่ทำไว้นะคะ เราก็จะมากรองนะคะ เอาแต่ตัวน้ำไปใช้ พอเราหมักไว้1คืนนะคะ เราก็จะมากรองน้ำยาเส้นไปใช้นะคะ เราจะกรองออกมาทั้งหมดเลยนะคะ เอาไว้แต่น้ำนะคะ อันนี้ทำในขวดเล็กไว้นะคะ ประมาณน้ำ500 ml เราก็จะมากรองเก็บ เอาน้ำตัวนี้ไปผสมน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะกรอง ก็เราก็จะได้เป็นน้ำยาเส้นเข้มข้นนะคะ อันนี้จะสอนอัตราสูตรที่ใช้สำหรับน้ำ ไปฉีดแบบกระป๋องเล็กๆสำหรับเพื่อนๆที่มีผักไม่เยอะนะคะ ส่วนตัวยาเส้นที่เหลือเนี่ยค่ะ เพื่อนๆสามารถนำกากยาเส้นนะคะ ไปใส่โคนพืชที่ปลูกในดินได้นะคะ แล้วก็ไปวางไว้ไล่แมลงได้นะคะ มดแมลง เมื่อเราได้น้ำยาเส้นสูตรเข้มข้นแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้จะใช้สำหรับฉีดเล็กๆนะคะ เตรียมน้ำมา 250 ml นะคะ เป็นน้ำเปล่าใส่ฟอกกี้เล็กๆมา แล้วก็ให้เพื่อนๆค่ะ เอาน้ำยาเส้นสูตรเข้มข้นใส่ลงไปอีก 250 ml หรือ 1 เท่าตัวนั่นเองนะคะ ก็คือ1ต่อ1นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีสลิงมีฟอกกี้ใหญ่ก็คำนวณตามนี้เลยค่ะ 50% นะคะ สลิงอันนี้ 25 นะคะ เราก็เติมประมาณนี้นะคะ ให้มัน1ต่อ1จะดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่สารจับใบนะคะ เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ผสมน้ำเปล่าแล้ว แบบให้มันมีความเหนียวหนืดอันนี้เราจะใส่ลงไปประมาณ1ช้อนนะคะ แต่นี่คือผสมน้ำเปล่าแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ด้วยน้ำส้มสายชูอีกประมาณ ไม่ถึงครึ่งช้อนดีนะคะ หน่อยนึงประมาณ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการนะคะปิดฝาแล้วก็เขย่าค่ะแล้วก็นำไปฉีด บริเวณพืชผักใบเขียวไล่พวกเพลี้ยแมลงหนอนได้เลยนะคะเขย่าแบบนี้นะคะ ฉีดในช่วงเวลาที่มีแดดอ่อนอ่อนๆนะคะจะเป็นช่วง หลัง5 โมงเย็นนะคะเพราะว่าแมลงเพลี้ยจะออกทำงานตอนหลัง5 โมงเย็นไปแล้วช่วงแดดร่มลำไรนะคะเราก็ไปฉีดอย่างนี้ใส่ใบผักได้เลยค่ะ